ติดตามไม่ไอโดครับใจหลาย เอามันพี่เหลือสองตัวมัน เก่งตาย ไอ้เกมมือดิ โอ้เก่งตายเลยอีเวนต์ได้จะลอยอีกชิบหาย โอ้ยแม่งผม ติดตามไม่ไอโดครับใจหลาย ห้าแอคไอดีแอคได้เดี๋ยวมึงเจอกู ก็ไปแล้วมึนใจอ่า จอดแล้ว เฮ้ยตัวนี้ตัวนี้มันอะไรใส่ห้องเมื่อกี้ เอา ที่น้องกูเตะละ หายหายนะกูเอา ถ้าว่าสองสี่เข้าไปแล้วกดเสยพิมพ์อย่างกับบอกกับบอกฟัง อ๋อ ไหม โอ้ กูตาย ตายละข่มเกิน ยังว่าโซนไหนไอ้ไอ้ไปอะไรเข้าไปเนี่ยไอ้ไปได้แบ่งแรง เอามันพี่เหลือสองตัวมัน เก่งตายเลยเวน เดี๋ยวเดี๋ยวหาอย่างใดก่อนจะปลดหมวกให้พร้อม เฮ้ยเอาหน่อยเฮ้ยเอาหน่อยเฮ้ย
เอาจริงเลยจริงเลย
กูถึงหลังจริงๆแล้วเสื้อแดงดิโอควยท่อ ไอ้แกมือดิ โอ้เก่งตายในอีเวนต์ได้จะลอยอีกชิบหาย โอ้สี่ศูนย์สี่ ใช้ระเบิดคอฟ้าดิโอ้แล้วกู ไหวสักทีออกมึงอะ ฮัลโหลฮัลโหลให้มันสู้กันดิ ไป เป็นไงละหัวร้อนละหัวร้อนละ เป็นไงไวละมึงอ่ะ ยิงตายเอาอีเวน เอาเอาหมวกไปใช้นะ เอ็กอ๋อไอ้เซฟหายไม่ไหวแล้วหัวร้อนแล้วมึงทำให้กูหัวร้อนแล้ว ช่วยกันหน่อย หัวฮอนละหัวฮอนละต้องจัดละต้องจัดละถึกแอคแบบเมื่อกี้หยาบเกินไม่ต้องพัดเป็นเดี๋ยวถึกเตะเอาสเต็ม เอายาไปใส่นะน้องเอาไปพันยานะน้องนะ เอายาไปพันนะน้อง แอคจัดแอคจัด ไม่ไหวแล้วหัวร้อนละ ไก่น้อยมันหัวร้อนนะไก่น้อยมันหัวร้อนนะ ไก่น้อยมันหัวร้อนแล้วจ้าหัวร้อนแล้วจ้า หัวร้อนแล้วจ้าหัวร้อนแล้วจ้าแอกออกควายแอกควายเลยล่ะฮัลโหล หงุดหงิดละมึงทำให้กูหัวร้อนเองที่ไพ่หัวร้อนแบบโหดเมี่ยงถังเต้นใส่ถังเมี่ยง คือแบบยิงได้แล้วคือแบบเออขิงแอกแอกไงอู้ มาแล้วไอ้น้อยเอาจริงแล้ว หัวร้อนมา
เพราะมันเป็นปืนรูดเพราะมันเป็นปืนรูด
เตอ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  ไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่นเป็นรูดนะบมวนบมวน เดี๋ยวค่อยรูดมั่ว ผมซื้อดีเซลอีกละ ทันบ่บ่ทันอีกละโอ้ยหวย หายนี่ อันนี้มันจะเอาผมอย่างเดียวเลยฮ่ามาดีมาดี มาดี มาดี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  มาดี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  ฮ่าล่วงไอสัตว์ วาย เอายาไปใช้นะมึงน่ะเอาไปนะเอาไปนะเอาให้เอาให้ มึงหยิบจ้ะแอกจัดนี่ควยเลย เก่งตายเลยเบียน เก่งตายเลยมึงอีกตัวมึงอีกตัวไอ้เหี้ยกูขอแอกก่อนละกัน อันนี้เอาหมวกไปใส่นะมึงอ่ะเอาหมวกไปใส่นะ หมวกไปใส่เด้อ มึงยีรับไหม ว่างสัตว์ สองตัวนั้นไม่ใช่วะ ไปดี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  เฮ้ยผมตาย มาดิไอ้ควายหน้าหีมาดิมาดิพวกมึงสองตัวไม่ได้เก่งอ่ะเออ เอาหมวกไปใส่นะหมวกไปใส่นะ
มานาโตมานาโตอาโตเลย
อ่าตายวงดิฮะแอคแอคควายเลยที่แอคควายเลยล่ะ สู้ๆไอ้ ว่าไม่สบายดีอะโดยสบายดีสบายดีทุกคนขอโทษสำหรับคำหยาบด้วยทุกคนไม่ต้องผัดเมนเดี๋ยวเดี๋ยวเราสตรีม ว่าไปมั่ว โอ้โหอนจัด โอ้โหอนจัดเลยได้หากันไหมส่งรหัสมาเลย โหดลาย โหดลายสะใจเดี๋ยวไอ้เมียนไม่อยู่ดีๆไปแอกใส่วะหัวฮ้อนวะ ทุกคนก็หัวฮ้อนปะถึงยิงแบบนั้นแล้วมาแอกใส่ แอกใส่ตัวเดียวบอกว่าแอกใส่สองตัวเลย ไม่ได้เก่ง บอกเลยบ่ได้เก่งบ่ได้เก่ง คือยิงได้แล้วจะขิงเพื่อ เอา ล่วงแล้วอ่ะ เอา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 อะไรดีเอายาไปพันไหมเอายาไปไหม เอายาไปพันนะน้องชาย
First blood.
ควายอะไรดักมาดิ เสื้อแดงดัก กามของกากอ่ะเสือกอยากมาแอกยาเข่ายาเข่า หัวฮอนละ ไผ่จะว่าบดีก็สร้างมันเถอะคือแบบดีกับหัวฮอนคือกัน เอาจะไปห้องหอเด้อโอเคโอเค นึกนึกว่าไอ้น้อยเดี๋ยวค่อยสร้างมันยังมีเขียวไหลอยู่ อ่าเบอร์รหัส <laughs> เอ็ม ไอ สามสี่นั้นสี่แพ้เราเรายอมใจ มาทันบอทันจี สู้ๆจัดไป ดี อย่างอย่างของมึงฮะอย่างของมึงอย่างของมึง ขอแอคก่อนละกันขอแบบเอาสะใจหน่อยละกัน มาขอไปไอ้ขอแบบสะใจก่อนโตดีละไปยังโหฮอนแล้วตอนต้นเกม อ่ะแอคอ่ะสอบแอคเอาหมักแอคหลายแอคให้ซะหมักแอคหลาย เอาหมักให้เอาปวดเอาเอาหมวกไปเอาเอายาไปซะเอายากับหมวกไปเด้อ หมักแอคหลายเอา
First blood.
เอาแอกวะหมักแอกวะเอาแอกให้ซะหมักแอกหลายกะโหฮอนละ โอ้ยโอ้ยหักโอ้ยนี่เหยียบพอบนี่
Double kill.
โอ้ยเก่ง เก่งให้ซัมทีแอกเลยเด้อ นี่หัวหวน ได้อยู่บนยังอยู่คมทีอ่ะ เอ้ยจะเขียวไอ้ร้อยเหลืออะไรอยู่ ฮะไม่อยากเปกพี่ให้มัน แต่ว่าอย่าง อันนี้ด้วย มี หมวกปนให้เนี่ยยาปนให้พ่อมนี่นี่ ยิงได้สี่ศูนย์เห็นเป็นแอคโค หอน มันมันเล่นไปใส่มันเล่นไปใส่เดี๋ยวไอ้เล่นไปดักมันก่อนตัวนี้ อ่าอ่าล่วงล่วง ล่วงมึงกูจะแอคแต่มึงเลยไม่มาดิมาดิควายเลยล่ะ มาดิมาดิ มาดิมาดิเอานี่เอาเอาบัวยานะเอาบัว เอาบัวยาเอาบัว นี่ มึงอีกตัวมึงอีกตัวตัวเนี้ยมึงอีกตัวมึงอีกตัวมึงอีกตัวอ่ะเอาหมวกไปใส่เอาหมวกไปใส่เอาหมวกไปใส่เด้อสู่สองตัวดิมันไส้ละเอาหมวกไปใส่เด้อ วายวายเอ้าแตกว่ะสองตัวดิเป็นเก่ง <laughs> นี่เป็นโกง จะเจอ่า